คุณผู้ชมคะสั้นๆค่ะมีคลิปหนึ่งให้ดูเขาบอกว่าถ้าเกิดพูดถึงจินตนาการคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะเช่นเดียวกับแก๊งนี้เขาจัดปาร์ตี้ขึ้นมาธีมก็คือกอไก่ค่ะจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ
กินยังโชว์อะไรกินยังกินยัง แกบนด้วย
โอ้โหคุณผู้ชมธีมการแต่งกายกอไก่ยังไงคะทายถูกไหมคะพี่บ๊อบ
ถ่ายไม่ถูกหลายชุดเหมือนกัน <laughs> มันคืออะไรอ่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมนี่คือใช่กุ๊กอันนี้คือกรีดยางใช่ไหมอันนี้กุมารใช่ไหมอ่ะกุมารอันนี้อะไรนี่อะไรให้ทายอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้กุ๊กกุ๊กเออ อ๋อ อ๋อกุมาร โต๊ะจีนเหรอเมื่อกี้
เอา
ไม่รู้
เขาบอกว่าเป็นชุดแก้บนพี่บ๊อบ
อ๋อ
คือตอนแรกคนใน ติ๊กต็อก เขาก็ตกใจเหมือนกันเอ๊ะนี่มันโต๊ะอะไรพอเห็นหัวหมูอ้อถึงบางอ้อเป็นชุดแก้บนนะคะแล้วก็มีอีกชุด
อืม
เออ
หนึ่งคุณผู้ชมที่ทุกคนเนี่ยต้องลุ้นกันตั้งแต่ต้นเดือนไปจนถึงกลางเดือนชุดอะไรคะกองสลากก็มาพี่เอกแต่เสียดายอย่างเดียว
อ๋อเมื่อกี้มีวงล้อด้วย
อ๋อนี่นี่นี่ไง
ใช่มีวงล้อด้วยเสียดายอย่างเดียวไม่มีตัวเลขแค่นั้นเอง
อ๋อมีมุมรอเออ
โอ้โหจ้องตัวเลขกันอยู่
เนี่ยค่ะ นำคลิปนี้มาฝากคุณผู้ชมกันนะคะจะได้ยิ้มออกนะคะเช้านี้ค่ะ
โอ้โหไอเดียดีนะ
ใช่
คิดไม่ถึงว่าจะคิดกันได้ขนาดนี้นะทีมกอไก่
โรเบิร์ตไอน์สไตน์บอกไว้ว่าจินตนาการสำคัญมากกว่าความรู้พวกเราก็เลยเน้นที่จินตนาการนี่แหละ
ครับ
น่ารักมากๆเลยนะคะ